สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะมานำเสนอ ในช่วงของ Apple Juice นะคะ รีวิวกันแบบสดๆกันไปเลยสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ รุ่นอะไรมาดูกันดีกว่า Apple ว่าทุกคนจะต้องรู้แน่ๆเลย รุ่นนี้นะคะ อันนี้คือยี่ห้อ Audi ค่ะ เห็นห่วงๆแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยนะคะ คือรุ่น Audi ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถแนวสปอร์ตเท่ๆ Apple เชียร์เลยค่ะ
Sure.
คันนี้นะคะ Apple ขอแนะนำเลยเป็นตัว Audi TT 45 TFSI ปี 2022 ค่ะ
Wow.
สีเทานะคะพวงมาลัยแบบ 3 ก้านเลย สังเกตไหมเวลานั่งเนี่ย นี่เขาจะฐานตัดแบบนี้เลย เพื่อให้เป็นทรงลักษณะของรถแข่งเลยทีเดียวนะ คันนี้ทำเป็นเล่นไป ตรงนี้มี
Wow.
paddle shift นะ แล้วตัวพวงมาลัยเขาก็ค่อนข้างถนัดมือเนาะ เกียร์ 6 สปีดด้วย
Wow.
ด้านหน้าก็เรียบๆง่ายๆค่ะ แต่ฟังก์ชันก็คือล้ำสมัยเป็นสไตล์ Audi ทีนี้เราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า ช่วง Apple Juice นะคะ จะเป็นอะไรที่ใหม่และสดไปพร้อมๆกัน เป็นคนที่ชอบรถ แต่ไม่มีความรู้เรื่องรถเลย เลยต้องมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ เอาลองมาดูกันซิ
Okay.
สตาร์ทตรงไหนก่อน ข้างเกียร์เขาบอกน้องบอกข้างเป็น start stop นะคะ
Yes.
เหยียบเบรกเรียบร้อย ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมนะเกียร์ P นะ เสียงก็นุ่มนะคะ ถือว่าจัดว่านุ่มอยู่ในระดับหนึ่งโอ้โห เสียงแรงมาขึ้นเลยค่ะ ขนาดยังไม่ได้เหยียบไปขนาดนั้น คันนี้นะคะ จริงๆ ความเร็วอยู่ที่ 230 แรงม้า แต่ถ้าเราเหยียบแบบรถแข่ง F1 ไปเลย ขึ้นพุ่งทะยานได้ถึง 245 แรงม้าเลยเขาปรับขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยทีเดียว ส่วนตรงนี้นะ แอปเปิลอยากให้ดูนะ รุ่นของเขานะคะเป็น S-Line ค่ะ ขอบแม็กก็ 17 เนาะก้านแบบสวยโดดเด่นเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของรถแหละ แล้วก็ด้านในนะบอกคือเขาดูจะดูเรียบๆง่ายๆนะคะ แต่แฝงไปด้วยอะไร อันนี้ทำมาจาก Alcantara ค่ะ เป็นวัสดุสังเคราะห์ประเทศอิตาลี ตัวเบาะของเขานะคะ ถักทออย่างดีค่ะ นุ่มนั่งสบายนะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบของโพลีเอสเตอร์ด้วยนะคะ
Uh-huh.
หลังคาตัวนี้ก็เป็นหลังคาผ้าใบค่ะ เป็น cabriolet นะคะ ตัว Roadster เนี่ยค่ะคำว่า Roadster เนี่ยค่ะ ความหมายก็คือเป็นรถเปิดประทุนนะคะ เป็น 2 ที่นั่ง ด้านในถามว่าคับแคบไหมสำหรับ Apple นะ Apple ว่าไม่นะ อันนี้แบบสมมุตินะคะ เป็นผู้นั่งท่านหนึ่ง ว่าไงคะที่รัก วันนี้เราจะไปไหนกันคะ สิ่งที่ต้องสร้างความบันเทิงค่ะ ก็คือเปิดเพลงนะคะ
Yes.
คันนี้ค่ะ นี่ มีสาย USB เสียบเพลงตรงนี้ได้นะคะ เป็นระบบ Audi System ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง Apple Play แล้วก็ตัว Android Auto เลยทีเดียวเลยนะคะเอ๊ะทำไมรู้สึกมันมืดมืดอ๋อ ลืมถอดแว่น ไปค่ะ เราไปรีวิวกันต่อเลยค่ะ Thank you. ก่อนที่เราจะเปิดให้ดูที่เก็บสัมภาระนะคะ มันมืดมากเลยขอถอดแว่นก่อนนะคะ เพราะว่าทำไมมันมืดๆ อันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระค่ะ กดค้างที่ปุ่มรีโมทค่ะ ไม่ได้ auto ค่ะ manual นะคะ แต่ละรุ่นก็จะงงๆมากเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะก็แบบเก็บปิกนิกเนาะกระเป๋าตะกร้าแซนด์วิช เสื้อผ้า ไปนั่งเล่นชายหาดกันเก๋ๆนะคะ ในยามค่ำคืนหรือว่ากลางวัน weekend นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบหารถคู่ใจ แอบไปสวีทหวานแหววกับสามี หรือว่าคนรักหรือพาเพื่อนฝูงที่สนิทไปก็ได้นะคะไอ้พวกว่ามันสะดวกสบายนะ บางครั้งการที่เราใช้รถใหญ่ทุกๆวันน่ะ มันไม่คล่องตัว Apple จะอยากจะลองขับคันนี้ค่ะ Audi TT 4.5 TFSI Roadster ค่ะ เทคค่ะ คันนี้นะคะเป็น Audi TT 45 ค่ะ TFSI นะคะ แต่ถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจรู้แต่ว่าขับแล้วมันดี บางครั้งทำไมเราต้องเลือกรถยุโรป Apple บอกเลยว่าทุกคนนะหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของความปลอดภัย มันสำคัญมากนะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าของถูกและดีมันก็มีเหมือนกัน แต่สำหรับรถชีวิตเราทั้งชีวิตนะ Apple ค่อนข้างเลือกนิดนึงค่ะว่าเราจะเลือกรถที่มีคุณภาพ เราอาจจะไปหาสถานที่ที่ซื้อที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้ Apple ไม่ได้บอกหรือว่าโฆษณาหรือยิง ad ใดๆนะคะที่ BIGAPPLE CAR มาเลย คือดีมากเลยเธอแม่ Apple บอกเลยว่ามันแบบว่ามัน Sure. <laughs> คือแบบมันชัวร์มากเลย sure sure ค่ะ รถคันนี้นะคะ ดีเลย Apple Juice ไปก่อนแล้วแหละ ไปลองดูสักหน่อยดีกว่าว่า Audi TT Roadster มันเป็นยังไง ว้าว ไปเที่ยวทะเลแป๊บนึงกินโอมากาเสะริมบางแสน บาย